สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การเงินของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูไพ่การเงินกันนะครับว่า ช่วงนี้การเงินของชาวชาวราศีพิจิกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่หนึ่งครับ Temperance ใบที่หนึ่งการเงินของคุณเป็นอย่างไร Temperance ขึ้นมา หมายถึงอะไร Temperance ต้องพัฒนาตัวเอง แสดงว่าการเงินคุณต้องมีการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการใช้เงิน ปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการหาเงิน ใช่ไหม เพราะว่า Temperance คือ keyword คือต้องพัฒนาตัวเอง แสดงว่าเราต้องดูดูตัวเองแล้วว่าการหาเงินการใช้เงินของเราเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น Temperance ขึ้นมาในใบที่หนึ่งแสดงว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เกิด ความไม่พอเหมาะความไม่พอดี ตัวคุณเอง จึงต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับ อยากจะทำงานให้มันมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูต่อ Temperance นั้นส่งผลเป็นอย่างไรครับ ส่งผลเป็น Empress Empress คืออะไร Empress มันส่งผลต่อความรู้สึก เออคุณอยากสบาย อยากรวย อยากมั่งคั่ง อยากมีเงินใช้ อยากอยู่อย่าง สบาย อยากให้มีทุกอย่างพร้อม โอเค มันเป็นเรื่องของความสุขนิยม เพราะฉะนั้นคุณต้องขยันทำงานมากขึ้น พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เพื่อให้ได้เงินมากขึ้น เพราะว่าคุณอยากสบาย อยากรวย อยากมั่งคั่ง โอเคไหม ทีนี้เรามาดูต่อ ในเมื่อคุณขยันมากขึ้น ส่งผลให้คุณมีเงินมากขึ้น Empress มีเงินเยอะอยู่แล้วนะ ตอนนี้ตัวคุณต้องทำอย่างไร เออ ตัวคุณต้องทำอย่างไรในตอนนี้ อัศวินไม้ อัศวินคืออะไร อัศวินต้องลงลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ลงมือทำปฏิบัติ พัฒนาฝีมือสร้างประสบการณ์ อัศวินไม้ขึ้นมาในตำแหน่งนี้คือคุณต้องทำอย่างไร คุณต้องลงมือทำ สร้างงาน อ่าเพราะว่าใบนี้มันจะลิงก์ลิงก์กันอยู่ว่า Temperance กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานกำลังปรับปรุงพัฒนา เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเองก็มุ่งมั่นตั้งใจ เออกำลังเรียนกำลังลงมือทำ กำลังลงมือทำกำลัง พัฒนาตัวเองใช่ไหมลงมือปฏิบัติ กำลังหาประสบการณ์อยู่ อ่าตัวคุณกำลังลงมือทำลงมือทำอยู่ นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อว่าสามใบเนี่ยถือว่ามันเป็นไพ่ไพ่มาดีแล้วนะ เออเป็นไพ่ขาสร้างคำว่าขาสร้างคืออะไร กำลังจะเริ่มก่อร่างสร้างตัว อ่าทีนี้เรามาดูต่อว่าใบที่สี่ครับ เป็นไพ่เตือนคุณต้องระวังเรื่องใด สามไม้ สามไม้เกี่ยวข้องกับอะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพอใจ มันจะไม่เกิดการพัฒนาถ้าคุณคิดว่าเรื่องที่ต้องระวังคือคุณคิดว่าตรงนี้ดีแล้วตรงนี้โอเคแล้ว นั่นมันคือมันไม่โอเค เข้าใจปะ สามไม้ สามไม้ มันเป็นลักษณะของความรู้สึก รู้สึกว่าตรงนี้แหละดีแล้วตรงนี้มันมั่นคงแล้วอันนี้ให้ต้องให้ระวัง เพราะว่ามันยังมีที่อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่ มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้ เราควรจะต้องมองไปข้างหน้า เออเราต้องออกแสวงหา ถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าตรงนี้ดีแล้ว ตรงนี้มั่นคงแล้ว มันจะเกิดการยึดติด อ่าลองลองคิดตามนะ เพราะว่าตำแหน่งที่สี่คือการเตือนไง เราคิดว่าเราอยู่แบบนี้มันก็ดีแล้วแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยู่แบบนี้มันจะไม่เกิดการพัฒนา เออ คิดว่ามีสาขาเดียวก็พอแล้วไม่ต้องแตกลายสาขาหรอก มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมในแง่ของธุรกิจ ถ้าคุณอยากมีเงินเยอะๆมีสุขสบายคุณก็ต้องมีหลายๆสาขามีหลายๆที่หลายๆทางแต่ถ้าคุณคิดว่าที่นี่ที่เดียวมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีเงินมั่งคั่ง แล้วถ้าที่ตรงนี้มันพังล่ะ ที่ตรงนี้มันไปต่อไม่ได้ล่ะ เท่ากับว่าที่คุณลงทุนมามันก็สูญเลยใช่ไหมอันนี้ถึงไพ่ถึงเตือนมาให้ระวังไง เราควรจะมีตะกร้าหลายๆใบ ควรจะมีสถานที่หลายๆสถานที่เพื่อ support อาจจะมีงานหลายๆงาน เพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อ balance เกิดว่างานสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันล้มหายตายจากด้วยกาลเวลาเราก็ยังมี เงินเข้ากระเป๋าอื่นเงินเข้าทางอื่นใช่ไหม นั่นคือความมั่นคง อ่าเรามันเป็นไพ่เตือนว่าอย่าทำอะไรที่มัน อย่างเดียว อย่ายึดติดอย่าปักหลักอะไรอยู่อย่างนี้อย่างเดียวเพราะว่าทุกอาชีพทุกงานทุกอย่างทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่มีวันเวลาของตัวมันเอง โอเคนะครับใบที่ห้าครับเรื่องที่คุณต้องโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะ อะไรที่คุณต้องโฟกัสพิเศษเรื่องอะไรครับ อ่าเรื่องคนครับ ปัญหาเรื่องคน ห้าไม้คืออะไร เราต้องให้ความสำคัญ ในเรื่องของบุคลากร เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคนที่จะมาช่วยงาน ให้รู้เขาเรียกว่าเราต้องดูก่อนหน้าที่ความรับผิดชอบความสามารถ เรื่องนี้ที่เราต้องโฟกัส ราศีพิจิกครับแนะนำนะครับ ถ้าเราจะหาบริวาร หาทีมงาน หาคนมาช่วยเหลืองานเราของเราเนี่ย อย่างน้อยอะเช็คดวงเขานิดหนึ่ง เราเสียเวลาเช็คดวงเขานิดหนึ่งก็คือว่า เราจะได้รู้ว่าไงว่าลูกน้องลูกจ้างบริวารคนไหนดวงดี เราก็เอาคนดวงดีๆมาช่วยเราหาเงิน ใครที่เข้ามาแล้วโอ้โหดวงนี้แย่มาก เข้ามาก็จะมาเบียดบังเราอีกมาเบียดเบียนเราอีก เออแต่เราไม่ได้บอกให้เราต้องใจไม้ไส้ละกรรม แต่มันก็เป็นวิถีทางที่ เราก็ต้องปกป้องตัวเองถูกต้องไหม เออ เอาละฝากไว้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ต้องโฟกัสคือเรื่องของบุคลากรนะครับผม อันนี้มีความจำเป็นสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะมั่นคงมั่งคั่งเป็นราชินี เป็นเขาเรียกว่าจักรพรรดินี เออ คุณก็ต้องมีบริวาร มีคนช่วยหาเงินให้คุณ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปโฟกัสตรงนี้ ต่อไปนะครับ ใบที่หก ใบที่หก ปัญหาคืออะไร ปัญหาอะไรติดขัดอะไรไหม ในเรื่องของการเงิน สองไม้ครับ ปัญหาคืออะไรสองไม้ สองไม้คือความไม่ต่อเนื่อง บางทีจะทำทำหยุดหยุด มันไม่มีความต่อเนื่อง มันไม่มีการเติบโตขยับขยาย เพราะว่าอะไร สองไม้คือเรื่องของสายสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราต้องติดขัดอุปสรรคที่เกิดขึ้นคือ connection เราขาด connection ขาดคนที่จะมาร่วมงาน ขาดซัพพลายเออร์ ขาด คนที่มีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าหาหรือหาคนที่เก่งๆ สร้างความสัมพันธ์ สร้าง เขาเรียกว่าสร้าง vision วิสัยทัศน์ เออ เราต้องหาคนเหล่านี้ เราต้องเรียนรู้สืบหาความสัมพันธ์ หา contact หาคนมาช่วยเหลือ เออ หาโครงข่าย มันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณเงินของคุณมีมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้แหละคือปัญหาอุปสรรคคือเราขาด connection โอเคนะครับ ขาดความต่อเนื่อง ขาด connection นะ เราจะจัดการแก้ไขอย่างไร ใบที่เจ็ดครับ เรารู้แล้วปัญหาอุปสรรคคือ connection เราจะจัดการแก้ไขอย่างไรครับ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเราต้องมีความพยายาม อืมมีความพยายามเรา กำหนดการจัดการแก้ไขเราต้องพยายามให้มากกว่านี้ทำให้มันมากกว่านี้ ดูว่า อะไรที่จะทำให้เกิดประโยชน์จากเราเราก็ไปจัดการแก้ไขเช่นปัญหาคือขาด connection เราก็มาเรียนรู้ดูดูว่าเออเราต้องการ connection ประเภทไหน เออเราก็ต้องมาศึกษาดูว่างานของเราธุรกิจของเราเราอยากจะให้เงินเยอะๆเราต้องสร้างความสัมพันธ์กับใครบ้าง เออถ้าเราอยากขายไปปริมาณเยอะๆอยากได้เงินเยอะๆเราก็ต้องหา connection ที่เป็นซัพพลายเออร์ใช่ปะหา dealer หาตัวแทน อย่างเงี้ยเราก็ต้องมองหา ดูซิว่าใครที่พอจะช่วยเหลือเราได้บ้างเนี่ยเราก็เริ่มต้องลงมือทำจัดการ ค้นหา connection โอเคไหมเจ็ดเหรียญค้นหาให้เจอนะครับ connection ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับถ้าดวงสัมพันธ์กันก็จะได้พบเจอกัน แต่มันไม่ยากไม่ยากเกินความพยายามนะต่อไปใบที่แปดครับ ผลของการจัดการแก้ไขจะเป็นอย่างไร อ่าแน่นอน มันก็ทำให้คุณบริหารจัดการได้ดีขึ้นอ่ะอัศวินคืออัศวินคือการลงมือปฏิบัติก็คือทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันไม่ถึงทางตัน มันไม่ตันมันไปต่อ ใช่ป่ะเพราะผลของการจัดการจะเกิดอะไรขึ้นก็อัศวินถ้วย โอเคแหละในเรื่องของแง่การปฏิบัติทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อ่ามันไม่เหนื่อยมันมีคนมาช่วยเหลือ โอเคไหมทำให้เราแบบไม่ตัน ไม่ตันในที่นี้คืออะไรไม่ตันในเรื่องของ ในแง่ของการเงินไงเพราะว่า มีอัศวินมาช่วยเหลือไงมีแม่ข่าย มี dealer มีตัวแทนจำหน่ายหรือมีคนมาช่วยเหลือมี มีซัพพลายเออร์ต่างๆมาช่วย โอเคเพราะว่าในเนี้ยเรามองในมิติของการที่คุณอยากจะได้เงินเยอะๆโอเคไหมแต่ถ้าเรามองมิติของธรรมดาก็คือลูกค้าไงสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าลูกค้าเขาก็มาอุดหนุนเราใช่ไหมล่ะเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนเขาก็ขับรถมาหาเราเขาก็ขี่รถขับรถ มาซื้อของของเรา โอเคไหมเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยกับลูกค้าเนี่ย เป็นที่ประจักษ์เลยถ้าลูกค้าเขาชื่นชอบในเราเนี่ย แน่นอนเราก็ มีลูกค้าลูกค้าเอาเงินมาให้เรา ถูกไหมเราก็สบาย ทีนี้เรามาดูใบที่เก้าแผนต่อไป แผนต่อไปก้าวต่อไปของคุณเป็นอย่างไรครับในเรื่องการเงิน ไพ่ขึ้นแปดดาบ แปดดาบคืออะไรครับ เราต้องทุ่มเทให้มากกว่านี้ใช่ไหม แปดดาบคือเราอย่าไปกังวลกับปัญหาก้าวต่อไปของคุณคือ คุณต้องใช้ใจ ใช้ใจในที่เนี้ย เพื่อที่จะ ออกมาจากจุดเดิมๆแปดดาบ แผนต่อไปก้าวต่อไปคือต้องทำยังไงให้ลูกค้ามาลุมล้อมไง เออ ทำยังไงซ้ายมองซ้ายมองขวาโอ้โหลูกค้าเต็มไปหมดเลย อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแปดดาบในที่เนี้ยผมมองว่าเป็นเรื่องของการทุ่มเทนะ เออ ทุ่มเทให้ได้มา ทำยังไงเราจะมายืนจุดจุดที่ว่ามีลูกค้าล้อมหน้าล้อมหลัง มีลูกค้าเยอะๆโอเคไหม เออแผนต่อไปก้าวต่อไป นี่แหละเราจะออกจากวังวนของ ความทุกข์ได้ แปดดาบถ้าเราตั้งสตินะเราก็ออกจาก จุดจนตรงนี้ได้เราก็จะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับโอเคเพียงแต่เราต้องใช้ใจเชื่อมต่อกับลูกค้า แต่จริงๆแหละอยากให้เชื่อมต่อกับเงินเลยนะ <laughs> เงินก็ได้ไหลมาเทมา โอเคนะครับ แปดดาบผมมองเป็นไพ่ดีนะนักเรียนนักศึกษานะเราต้องดูก่อนว่าคำถามคืออะไร แผนต่อไปก้าวต่อไป อ่ะที่ต้องทำทำอย่างไรก็ต้องออกจากจุดจุดตรงนี้แหละ ก็ได้ด้วยใช่ไหมความหมายก็ได้ด้วยว่าเออเราต้องออกจากจุดจุดนี้จุดจุดเดิมจุดที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาเราต้องออกจากจุดนี้ให้ได้ออกยังไงล่ะเราก็ต้องทำการหา connection ใช่ไหมล่ะเพราะว่าปัญหาเรารู้แล้วปัญหาคือ connection เรื่องของความสัมพันธ์ของลูกค้าเราก็มาสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เออ เราจะมองอีกทีเราจะมองอีกแบบก็ได้ว่าโอ้โหลูกค้ารายล้อมไปหมดเลยลูกค้านี่ลุมเราเลยดีไหมล่ะลูกค้ามาลุมอ่ะ ทำงานให้ทันเถอะใช่ไหม คำแนะนำจากไพ่ทาโร่คำแนะนำนะครับใบที่สิบหนึ่งเหรียญครับ อ่า เริ่มที่จะมีเงินเข้ามาแล้วครับความก่อเกิดเริ่มต้นถ้าคุณทำตามกระบวนการนี้ได้ ยังไงซะเงินก็วิ่งมาหาคุณแน่นอนนะครับผม โอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือวิธีการแนวทางที่ทำอย่างไรให้คุณมีความมั่งคั่งและร่ำรวย โอเคนะครับจบแล้วนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ